สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ แดดเปรี้ยงเลยนะคะ สายมา เมื่อเช้าอากาศหนาวเย็นนะคะ นะก็ปอกมะขามให้ย่าพานะคะ เอฟ ซี นี่ได้หลายเติบแล้วใกล้สิเบิดแล้ว มะขามกระสอบน้อยนึงนะคะ โอ้เราก็ปอกไวเหมือนกันนะคะ ปอกไวอยู่เด้นี่ ย้อนแสงบอกคือมืด มุมนี้เป็นยังไง มุมนี้ได้อยู่เนาะทางโน้นมืดนะคะ ลุงเสือขึ้นมาไวจัง ลุงเสือมาล่ะ
เรามาใส่มะขาม
โอ้ยมะขามยายมาปอกให้
เพิ่นเอามาใส่
บักพัดขึ้นหานลง ยังอยู่ฟังนั่นแหละจะจะเจ้าไปขึ้นสั่งให้อยู่ ทางนั้นก็ฟันลงแล้ว เอาไปปอกให้แน่ใช่ไหม
ว่ามะขามมันหวานอยู่พุ่นมีถุงพายผมบ่ได้เอามาให้เนาะ
ฮะ
เอามาจะหน้าตากระป๋อง
ขามหวาน
อืม ตอนนี้น้อยก็ก็ผสมก็กินอยู่
ย่างลายอยู่มะขามเฮือนใหญ่อันนี้เพิ่นเพิ่นสิ แกะไว้ให้ป้าเบี้ยวเพิ่นน่ะ
อืม
เราก็ เพิ่นแกะไว้ก็สิซ้ำนี่ละมั้ง เราสิแกะเม็ดแล้ว อันนี้ กระสอบน้อยนึง เอาไปปอกให้แน่ค่ะ เฮ็ดผู้เดียวจากยามใดสิแล้ว ยามแมลงมาผัดปิ้งไก่ปะวะ
ฮะ
<laughs> ยามแมลงมาผัดปิ้งไก่หั่นดอก
ถือว่ามีงานทำ
เอองานบ่มีประโยชน์ งานได้เงินไข่หรือบ่
งานทำก็มีเงินเลย
<laughs> ไม่อีหยังวะ
ฮะ
ขอฟืนน้ำ ตาโน่เนี่ยเด้อไม่ฉันไม่คิด
พอเองโลด
เอ้า
ไม่ยังไม่คุ้มบ่ โอ้โหแล้วก็เป็นเรื่อยใหม่ทำในกิ๊กยังใครแล้วพอยากเด้อ ทำผ่านตู้ตัน
วาย บัดยามขอผู้ของผู้อื่นเด้ซะ
ตู้ตันบ่แม่นตู้โน่
ของพ่อใหญ่ตันบ่
ของผู้ตู้ตันเบิดเนาะ
โอ้ยกะตาโน่เป็นคนเลยกับของตาโน่
โอ้ยแรกก็ยาดอกเราน่ะสอบแตกหาเบิดแล้วพญาตัน
ขอซื้อแม่นขอซื่อๆเนาะ เอามาเฮ็ดฟืน ที่ตายแท้บัดยามของผู้อื่นคือเลาะขอดีแท้
ขอก็ขอซื้อนี่แหล้วเนาะไปแล้ว ยี่สิบห้าสิบก็ว่ากันไปแหละ
เออก็ขอซื้อละบ่ได้ขอซื่อๆดอก ว่าว่ามีปลายไม้จีกันดอกขอซื้อนำเขาเจ้ามาเฮ็ดฟืน <laughs> เพิ่นน่ะว่าของตู้ตันเด้
มันบ่ผ่านของ ผ่านถูกตันเอาหยากอิหยังตัว
ว้าย ตู้ตันก็สิกี่ที่ตายแท้บัดยามเลาะขอผู้อื่นเด้ค่อยว่า <laughs> ที่ที่แต่ของเจ้าของบอกว่าของผู้อื่นก็คือขอดีแท้
ก็บ่ไปซื้อ ซื้อเป็นป่าแล้วเนาะ ซื้อเป็นไร่โลด
คือเป็นป้าไปไหน อ่ายายอัน นั่นคุยน้ำบักเฒ่าเฒ่าตายวันนี้คุยน้ำไผ่ผ่าน
บ่บ่พื้นไม้อัน ประตูตันว่าคันจะได้พื้นแล้วซื้อเป็นไร่โลดซั่นดอกว่า
เออ
บ้านหนองม่วงพุ่นนะ
ห่วย แล้ววันนั้นเนี่ยเราให้ไปตัดไปขายมาปั่นกันหมดเลยเหรอ
แม่นบ่
ไปได้ไหม
ตันละห้าร้อยนึงอยู่นี่
แล้ว
บ่ว่านอนห้าร้อย
อยู่กุดละคำปัดหกร้อยเนาะ
แล้ว แล้วให้ไปตัดมาขายมาปั่นกันเลยได้เหรอก็เล่าพื้นน้อยเอาเลยแม่
อืม
เห็นบอกเขาบอกกันเราลูกหลานเราบอกหยัง
เออ
ไปตัดมาห่วย
ไปไม่ไม่เนาะ
บ้านหนองโดนนี่บ่
เออ
ลูกตัวแขกบ่
บอกเนี่ยก็
น้องจ้อย
ลูกหลานเราไปตัด
ว่ายังบ่คือ
บอกบอกบอกกันเอได้ไปน้ำน้ำเขาดอกไปคุยแต่ว่าเห็นคุยว่ามันนั่น
บ่มีฟืนดัง
คุยดีๆดอกบางอันนั่นก็ได้
ฮะ
บางอันก็คุยดีๆดอก
อ่ะตัวนี้ละ
น้องจ้อยบักข้างเขาอะนะ
น้องจ้อยบ่
คืออะไรบ่นอนอยู่หน้าพุ่นล่ะ
เออผู้นอนอยู่โน่นผู้
อืม
นั่นละ
จอน้ำเดี๋ยวมันเอานั่นนี่มาเฮ็ดกันกิน
ไม่ รุ่นนั้นถังรุ่นอันนี้โอ้ยเปล่าอาดหลักเขาตัดเนาะดินเป็นสามสิบไร่ผมตัด
อืมเอิมก็ยาวนะ
มันยังอยู่ประมาณห้าหกไร่น่ะพญาตันละว่าบ่ได้เงินน้ำเขาจะเครือเลย เลยจะว่าไปตัดปกติข้อมันจะตัดแล้วตอนนั้นโอ้ยมึงจะตัดมึงก็ตัดเอาแม่ว่ะ มึงไปตัดมึงก็เจอเลยแล้วว่ะทีนี้เจอหยังคนว่าเอ้าเขาตัดเนาะเขาตัดแล้วเนาะเขาตัดมาได้แล้วเจ้าของที่ไปสวมเขาว่ะ
อืม
เขาไปปั๊บเขาก็ตำรวจบอกตำรวจมาเลยเนาะ โอ้ยมึงมึงเกิดอะไรวะ เป็นหยังนะเพิ่นว่า
อืม
เพราะตันเราบ่เป็นหยังแล้วก็นั่นแล้วนอนอยู่เฮือนเนาะ ผู้ตัวตายที่หุ่นนี่มันบอก ไม่ห้างไม่แดงบอกเปล่าอาลาเลยซ้ำกบบอกจริง
เพิ่นนั่นยังอยู่วัดอยู่บ่
อยู่หั่นแหละ
โอ้เพิ่นนั่นก็
คนละสวน อาณาเขตเพิ่นก็กว้างตายแม่งหรอก
บ่ มันอันตรายเด้อเพิ่นนั่นก็ได้
เอออันตรายอยู่แต่ว่ามัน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 คนละเขตได้เห็นไปแล้วมองเขตนั้นน่าจะอันมองคน หวงก็ตั้งหาก ดินคนตันย่างอีเหลือก็ตั้งหากฟังทางทางไปทางบ้านน้องแปรเกือบคนเบิก ตอนนี้ฟังมาทางสีทั้งมันเฮานี่ทั้งมันบุนั่นที่ก็ซุ่มนั่นล่ะ เออบัดยังอีกล็อกนึงอีกบัดติดกับว่าต้องไปอีก มาทางสีทั้งทั้งมันงดมาทั้งทั้งสี
ที่เราไหลออกมา
ก็จะให้ลูกเคยเฮ็ดนี่บ่ให้เฮ็ดบ่
ฮะ
คันให้ลูกเคยวัดไปเฮ็ดไปเบิกปูมาปูนี่บ่ให้เฮ็ดนี่ คือตันนี่ไหมพ่อเฒ่า
โอ้ยมันเสียเวลาเด้บ่อดนั่นน่ะ
บ่พื้นพ่อเฒ่าวะ
ฮะบ่
แล้วจะเฮ็ดอยู่บ่กล่าว
มันก็เฮ็ดคือกันกันมันมันเฮ็ดเป็นเอาจริงเอาจังนั่น
อืม
มันเอาจริงเอาจังแท้เนาะมึงอันน่ะเนาะ
ก็แม่นอยู่